สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการ ใส่ รหัสผู้แนะนำหรือว่าโค้ดของฉันตอนที่เราจะสั่งซื้อสินค้านะครับ เนื่องจากว่าตอนที่เรารับลิงก์มาจาก ผู้แนะนำนะครับ แล้วพอเราสมัครเข้ามาแล้วเนี่ย นะฮะโค้ด ของฉันนะครับ เห็นไหมครับ อยู่ทางด้านซ้ายมือข้างบนใต้คำว่าโบนัสนะมันไม่ขึ้น อันนี้ไม่ต้องตกใจนะครับ เราสามารถไปใส่รหัสของโค้ด ผู้แนะนำเนี่ยในตอนที่เราสั่งซื้อได้ นะเดี๋ยวผมจะแนะนำวิธีการตามไปเลยนะครับ และเราต้องมั่นใจด้วยว่าตอนที่เราจะสั่งซื้อเนี่ยเราเป็น PACER แล้ว เราจะมั่นใจได้ยังไง ให้ดูด้านล่างสุดเลยครับ ด้านล่างสุดเนี่ยมันจะขึ้นคำว่ายกเลิกการสมัครเป็น PACER เราอย่ากดปุ่มนะครับ ถ้ามันขึ้นแบบนี้เนี่ยแสดงว่าเราเป็น PACER แล้ว นะเราเป็น PACER แล้ว ต่อไปเราจะเป็น Junior PACER เราก็ไปทำการสั่งซื้อเลย นะฮะอย่าอย่ากดยกเลิก การสมัครเป็น PACER เด็ดขาดนะครับ ตอนนี้เราเป็น PACER แล้วนะฮะและรหัสผู้แนะนำไม่ขึ้น คือโค้ดของฉันไม่ขึ้นไปเลยครับ ไปกดที่ตะกร้า ตะกร้าสินค้า นะครับ แล้วเราก็เลือกคำว่าช็อปเลย นะแล้วเราก็เลือกสินค้าขึ้นมา ผมจะยกตัวอย่าง ผมยกตัวอย่างจะซื้อสินค้าขึ้นมาหนึ่งตัวอ่ะอย่างตัวนี้นะครับ ผมจะสั่งซื้อสินค้าตัวนี้เพื่อเป็น PACER นะผมก็กดสั่งซื้อทันที นะฮะยืนยันเลย นะแล้วเลื่อนลงไปด้านล่าง เห็นไหมครับ ด้านล่างเนี่ย ท้ายสุดเลยเนี่ย มันจะบอกว่าโปรดกรอกรหัสคำเชิญ คือให้กรอกรหัสผู้แนะนำลงไปอ่าสมมุติว่าอันนี้ผมจะกรอกอ่าผมก็กรอกไปเลย รหัสผู้แนะนำของเราเราถามเข้ามาอย่าง อย่างนี้อ่ะผมสมมติเลย F A ศูนย์ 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 แปดเออศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ หกอย่างนี้นะครับ อันนี้คือเราก็กดสั่งซื้อไป นะฮะกดสั่งซื้อไปพอกดสั่งซื้อไปปุ๊บมันก็ไปทำทำตามขบวนการของการสั่งซื้อให้จบเลยนะครับ เมื่อทำจบแล้ว รหัสที่เรากรอกเข้าไป เอฟ เอ ศูนย์ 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 หก นี้จะไปปรากฏอยู่ตรงนะครับ อยู่ตรงโค้ดของฉันเลยนะฮะผมย้อนกลับไปให้ นะครับ มันจะมากดอยู่มันจะมาปรากฏอยู่ตรงโค้ดของฉันทันทีเลย นะฮะอันนี้ให้ใส่โค้ด นะครับ ทุกครั้งที่มีการครั้งแรกที่มีการสั่งซื้อโค้ดเราก็จะปรากฏขึ้น นั่นหมายถึงว่าผู้แนะนำเราถูกต้องนะครับ ลองทำดูนะครับ